แม่งร้องทั้งวัน เหนื่อยใจจริงๆ โอ้ยหนวกหูชิบหายเสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย กูกลับไปอยู่วัดดีกว่ามั้งโอ้ยกูเหนื่อยหัวใจจริงๆ โอ้ยมนุษย์มึงโอ้ย แม่งเอ้ยไขมัดกูไว้เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูมันบนมาอีกแล้วเอ้ยเอ้ยใครก็ได้แกเชื่อใครคนนี้เอ้ยแม่งหลายรอบแล้วมึงหลุด
กินอย่างเดียวเลยกูอยู่ในฟาร์มสบาย มีทุกอย่างกินมีนมให้กินด้วยกูแล้วสุดท้ายกูอ้วนเป็นหมูเลย เอาทำไงกูเจอป้ายจักรยานกับคนต้องแยกกันคนละเส้นทางแล้วกูจะโอ้ยกูจะไปยังไงวะเนี่ยกูทำเงี้ย
เมื่อช่างไฟคิดว่าสายไฟถูกขโมยในบริเวณนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้น
งับงับกูชอบกินแบบเนี้ยเอ๊ะเราทำแบบนี้ได้ไหม นั่นแน่ทำได้ด้วยเนี่ยมึงเหมือนไอ้นี่เลย อ้าวกูว่ากูจะไปตลาดข้างในโอ้ยจอดไว้กับรถดับเพลิงนี่ล็อกไว้นี่นะโอ้ยไม่หายหรอกแต่อ้าว มันมีอะไรอ้าวเหลือที่ล้อนี่อ้าวไม่มีอะไรทำนะมึง เอาเข้าไปอ้าวมาเป็นก้อนเลย ตายห่าแล้วกูมันใช่ไหมเนี่ยขนกูหรือเปล่าเนี่ย